One, two, three, come on!
Come on, come on.
มื้อนี้วันพระใหญ่เนาะจ้ะ ไหว้พระไหว้เจ้านิดหนึ่งเนาะค่ะ แนวเสียให้เฮาสบายใจในวันข้างหน้าเนาะ ความเชื่อความศรัทธาเคารพบูชานะคะ สิ่งที่ควรเชื่อสิ่งที่ควรเคารพเราก็เคารพบูชาถึงเราจะอยู่ไกลก็ตามเนาะค่ะ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะคะทำไปไม่เดือดร้อนใครเนาะค่ะ ก็มีเทียนนะคะ จุดแล้วก็อัน อันนี้ว่าเป็นธูปเด้อค่ะกำย่านค่ะ เพราะว่าในบ้านโตๆจุดธูปหลายบ่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวสัญญาณดับเพลิงสิดังขึ้นเนาะค่ะ พี่น้องปองปายค่ะ วันพระใหญ่เฮาก็ต้องทำนิดหนึ่งเนาะค่ะ สวดมนต์ไหว้พระสิ่งที่จะสบายใจเนาะค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ใส่ชุดนี้แล้วก็อยากร้องนิดนึงนะคะ โออานิสงส์ฟังสาธมังคำสั่งสอน เวนายานิกรฟังคำสอนสัสสาดานะคะ สาวหมอรำเก่าสาวสารพันเก่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ได้หยังมาอวดมาอ้างมากินครับมานี่ได้บักมี่ค่ะ ได้ขนุนนะคะ อัดแข็งมานะคะ บาทนี้มันกะละลายเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ อยากกินนะคะ แพ็คละสามยูโรค่ะซื้ออยู่ร้านจีนนะคะ มากินอ่างพี่น้องก้อนหน่อยหนึ่งนะคะมียายสีขึ้นบักมี่สินแล้วจีเหลียวเห็นขานี่ก็ว่าสอยแมนบ่คะ <laughs> อืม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 หวานดีอยู่ค่ะ น้ำหยังคะน้ำบักนาวค่ะ มะนาวร้อนกินไปแล้วตอนมันร้อนแล้วรอบนึงก็เทน้ำร้อนลงอีก ตอนที่มันเป็นเปลือกสีเขียว มันก็เลยกลายเป็นสีเหลืองพุ่นล่ะค่ะ ขมแน่หยังแน่บ่แสบกะสร้างหัวมันเป็นว่าเป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ ขิงพร้อมเด้อค่ะว่าทั้งขมต้องเปลี่ยนเอายาใจคนจนก็แล้วกันเนาะค่ะ มีเรื่องหยังมาเว้าสู่กันฟังค่ะมานี่ที่ขึ้นไตเติ้ลนิดนึงนะคะไหว้พระไหว้เจ้าเนาะค่ะเฮาอยู่ใส่เฮาเป็นคนพุทธศาสนาพุทธ เราก็ทำตามความเชื่อก็ตามความศรัทธาของเรานะคะ ไม่เดือดร้อนใครเนาะค่ะไหว้พระไหว้เจ้าทำงานบ้านอะไรเสร็จแล้ว ก็มีแนวมาเว้าสู่ฟังนะคะ พอดีหกเดือนก่อนพุ่นล่ะค่ะหมู่พ่อใหญ่ อยู่หลังบ้านโตโต้นี่แหละค่ะอยู่อพาร์ตเมนต์ด้านหลังนะคะ กะไปยามเพิ่นนะคะ เมียเพิ่นกะบ่ค่อยสำบายนะคะว่าเป็นโรคไอ้ คล้ายๆกล้ามเนื้ออ่อนแรงว่าซั่นว่าเนาะค่ะ ย่างก็บ่ค่อยได้ก็ได้แด่บ่ได้ย่างแต่รอบๆในบ้านในห้องนั่นนะคะในอพาร์ตเมนต์โชคดีว่าอพาร์ตเมนต์ใหญ่เติบนะคะเพิ่นเป็นเพื่อนซี้กันกับแฟนโตโต้เลยล่ะค่ะเพิ่นเรียนมานำกันรุ่นเดียวกันผู้ชายแต่ว่าเมียเพิ่นนั่น เป็นป่วยนะคะก็ได้ออกจากงานบ่ได้ทำงานแล้วโตโต้กับแฟนก็เลยไปยามเพิ่นนะคะ <coughs> วางสองสามมื้อนี่ก็ไปยามอีกค่ะแต่ว่า หกเดือนที่แล้วโตโต้ไปยามไปเยี่ยม ครั้งแรกนะคะช่วงที่เขาไม่สบาย นะคะ ไปกับแฟนนี่แหละค่ะ พอไปฮอดปุ๊บ เข้าไปในบ้านเพิ่นนะครับพี่น้องคะโตโต้ก็สำรวจนู่นนี่นั่นโตโต้ก็เป็นคนมักนอกมักเบิ่งเครื่องประดับอันต่างๆอันนั้นอันนี้ที่ตั้งโชว์ในบ้านนะคะ พอโตโต้ก้าวขาเข้าไปในบ้านเพิ่นปุ๊บประตูเพิ่นเปิดปุ๊บมันสิเป็นเดี๋ยวก็สิขึ้นเป็นคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะห้องน้ำเพิ่นก็อยู่ตรงกับประตูพอดีเข้าไปห้องน้ำสำหรับพวกรับแขกนะคะแต่ว่าก็สิมีโต๊ะนั่นแหละค่ะโต๊ะที่ขึ้นเนี่ยนะค่ะ เพิ่นเอา พระพุทธรูปตั้งไว้โต๊ะนั่นนะคะตอนหกเดือนก่อนที่โตโต้ไปนะคะ นะคะโตโต้ก็ไปนั่งไปคุยไปยามเพิ่นซะก่อน บาดนี้โตโต้ก็เลยแนะนำเพิ่น เฮาศาสนาพุทธเนาะค่ะพระพุทธรูป ก็ตั้งตรงข้ามห้องน้ำพอดีโตโต้ไปเข้าห้องน้ำก็เปิดออกมาพอ พอดีหันหน้าใส่ประตูห้องน้ำพอดีครับพี่น้องค่ะ เฮาหูอยู่ดอกค่ะว่าฝรั่งเนาะค่ะเราก็จะเห็นฝรั่งหลากหลายที่นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นบ้านฝรั่งหลากหลายที่จะตั้งพระพุทธรูปไว้ตามสวนตามหยังก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะคะเพราะว่าเพิ่นคิดว่าเป็นของประดับของตั้งโชว์เนาะ แต่ว่าบาทนี้ก็ถือว่าเป็นหมู่เพิ่นก็อัธยา ศัยไมตรีดีนะคะหมู่พ่อใหญ่เพิ่นก็เว้าเล่นเว้าหัวได้โตโต้ก็เลยบอกเพิ่น เธอสิไปตั้งพระพุทธรูปจังได้ไว้หน้าห้องน้ำฉันรู้อยู่ว่าเธอซื้อมาประดับบ้านเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บูชาคือเฮาเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เป็นศาสนาพุทธ ฉันว่าเธอย้ายเพิ่น ไปอยู่จุดใดจุดหนึ่งที่สูงกว่านี้เราก็บ่ได้อยู่ใกล้ห้องน้ำขนาดนี้ ดีบ่ดี การเจ็บการป่วยของเธอ อาจสิดีขึ้นก็ได้เด้อว่าซั่นดอกก็เลยเฮา คิดออกมานะครับพี่น้องคะก็เลยแนะนำเพิ่น นะคะสิย้ายบ่ย้ายก็แล้วแต่เจ้าเจ้าย่างบ่ได้เดี๋ยวนี้เจ้าย่างได้แด่บ่ได้ย่างได้แต่รอบๆบ้าน วันข้างหน้าหาเจ้าย้ายอยู่เฮ็ดถูกต้อง ดีบ่ดี ของพวกนี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จังซี่อาจสิมีจริงก็ได้หาเจ้าเฮ็ดถูกต้องโตโต้ก็แนะนำจังซี่นะคะแล้วก็บอกแฟนโตโต้พร้อมนะคะให้บอกเพิ่นว่าซั่นว่า หลังจากนั้นที่โตโต้บอกไปแล้ว สามสี่มื้อเพิ่นก็เลยย้ายนะคะ ย้ายไปไว้บนหลังตู้ค่ะสูงๆพุ่นละโซนห้องรับแขกเพิ่นนะคะ พระพุทธรูปก็องค์ใหญ่เติบอยู่ค่ะองค์เล่าๆประมาณนี้ล่ะค่ะซ้ำศอกครับพุ่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยตั้งไว้ข้างบนแต่ว่าตัวตัวบ่ได้ถ่ายแต่วันที่ถ่ายให้เห็นน่ะคือล่าสุดสามตีมือไปยามเพิ่นนะคะก็บ่เห็นพระพุทธรูป ตั้งอยู่หั่นแล้วนั่นนะคะ อืมก็ถือว่าเพิ่นเชื่ออยู่ค่ะแล้วบาดนี้หลังจากนั้นมานะคะ เป็นเดือนสองเดือนแล้วเด้อค่ะบาดเพิ่นย่างได้ เพิ่นเริ่มแข็งแรงขึ้นเพิ่นสามารถย่างด้วยไอ้ โรลาเตอร์ให้แม่นหยังเนี่ยค่ะหันเอิ่นซื้อผิดก็ขอโทษเด้อค่ะที่เป็นรถ เข็นเข็นเข็นไปละพวกผู้เฒ่าย่างไอ้น้ำเหมือนแม่คำเจ้าของได้เราก็สามารถย่างไปตลาดตะลี่ได้ที่ฝรั่งใส่กันนั่นนะครับพี่น้องค่ะ ซุมื้อเพิ่นก็เลยย่างได้เพิ่นก็ดีใจหลายเพิ่นแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่คิดถึงเรื่องที่โตโต้บอกหรือบอกก็บ่รู้แต่ว่าโตโต้เพิ่นแนะนำเพิ่นจังซั่นนะคะ เฮาเป็นชาวพุทธเนาะค่ะเฮาอยู่ไสก็สร้างเฮาระลึกนึกหามันก็เป็นบุญเป็นคุณนะคะ ในสิ่งที่ต่างๆนะคะอันเฮาเฮ็ดถูกต้องนิดนึงตั้งตัวโตเองก็ต้องมีมุมมีจุดนะคะแฟนที่ตั้งทั่วที่บ่ได้สมัยเพิ่นอยู่ผู้เดียวพระพุทธรูปอยู่ในบ้านตัวโตนะคะ ตอนที่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ซื้อมาแล้วเด้ค่ะ เพิ่นซื้อมาไว้แต่ว่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังใดแต่ว่าเพิ่นตั้งไว้พู้นไว้มุมพุ่นมุมพี่ตัวโตขึ้นมาหาร่วมจุดใดจุดหนึ่งเพราะว่าตัวโตไหว้พระไหว้เจ้าทุกเช้านะคะก็บูชาซะก่อนจุดใดจุดหนึ่งก็เลยมาร่วมมาตั้ง เป็นมุมไว้สำหรับพระพุทธรูปโดยตรงนะคะเฮาก็เฮ็ดให้มันถูกต้องนิดหนึ่งเนาะค่ะก็เลยมาเว้าสู่กันฟังว่าของพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะไม่โดนกับตัวเองก็ไม่รู้ไม่ ลองไม่รู้นะคะแต่ถ้าเราไม่รู้ก็ถือว่าไม่ผิดแต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วก็ยังทำมันก็ แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน ระบาดนี้พี่คนหนึ่งนะคะ คนไทยนะคะ เมืองเดียวไอ้เมืองน้อยๆออกไปข้างนอกที่เคยโทรปรึกษาโตโตหลากหลายคลิปที่โตเว้าถึงนะคะ พี่โตโตไปบ้านเพิ่น ก็เห็นพระพุทธรูปนะคะที่นี่ ก็ว่าเจ้จะเป็นหยังคือพระพุทธรูปไปตั้งไว้ตั้มแต่ตั้งไว้สวนเข้าใจอยู่ว่าสวนแต่ว่าเจ้าบ่มีหยังบ่มีหยังห้องเพิ่นเลยหันเพิ่นองค์ใหญ่คักโตโตก็บ่ว่าองค์ประมาณ ก็บ่แม่นซ้ำ ก็สูงเติบอยู่ค่ะพี่น้องขา ตั้งสวนก็ตั้งได้อยู่แต่ว่าเจ้าหาโต๊ะ หาโต๊ะหรือว่าหาเก้าอี้หาตั้งหาหยัง ให้เพิ่นตั้งขึ้นสูงกว่านั้นจักหน่อยแด่มันดอก จากแฟนพี่เพิ่นตั้งไว้ว่าซั่นว่าเพิ่นเอาไปหาตั้งเอาโลดว่าซั่นว่าเพิ่นมีสององค์ แต่ว่าเจ้าก็หาข่อยบ่ได้ว่าแต่ว่าเฮาก็เป็นคนพุทธศาสนาพุทธหั่นดอกเจ้าก็บอกเพิ่นตัวซึมซับเพิ่นตัวเว้ากับแฟนน่ะตัว ตั้งมันตั้งได้แต่ว่าเจ้าหาแท่นหาหยังห้องเพิ่นขึ้นให้สูงจักหน่อยแด่ว่าซั่นดอกบ่แม่นว่าตั้งกับพื้นเลยหาหมูหมาหยังไปเหี่ยวใส่หยังใส่มันก็บ่คือว่าซั่นดอกโตโต้บอกเพิ่นนะคะ แต่ว่าพวกที่ไปประดับนำสวนนำร้านอาหารโรงแรมหยังก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะค่ะนี่อยู่บ้าน ก็เลยบอกเพิ่นให้ยกขึ้นสูงนะคะแม่นเจ้าบ่ไหว้บ่หยังก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเฮาก็ ให้เพิ่นสิสูงๆแด่จักหน่อยเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่โตเฮาว่าซั่นดอก เพิ่นก็สิเบิ่งสิแยงเฮาดอกแนวใดเฮาเหลียวบ่เห็นก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงก็คือกำลังใจนี่แหละค่ะกำลังใจเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เรามอบให้กันก็รู้ว่า มันมีค่าจังซี่ล่ะค่ะถึงมันจะเป็นแค่ลมปากก็จริงเนาะค่ะแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะโตโต้ให้เป็นจังซี่ดอกค่ะเป็นเส้นไปหาท่วงอันนี้อันนั้นเพิ่นจังซี่แล้วแต่เพิ่นสิสั่งหรือเพิ่นสิชอบก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็ถือว่าเฮาแนะนำกันในสิ่งที่ดีนะคะเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ บ่เสียหลายบ่เสียหายนะคะเพราะเหลือบากกว่าแรงนะคะเลยเป็นเรื่องขึ้นมาเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะค่ะพอสามปีมื้อก่อนไปบ้านเพื่อนแฟนนั่นล่ะค่ะที่โตโต้ได้ถ่ายคลิปนั่นล่ะค่ะก็บ่เห็นมีแล้วพระพุทธรูปเพิ่นก็ เฮ็ดมาจังซี่แล้วร่างกายสุขภาพเพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ โตโต้ก็เว้าสู่แฟนฟังได้บาดนี้ว่านั่นเห็นบ่ฉันบอกเขาแล้วว่าให้แนะนำลองเฮ็ดเบิ่งแบบนี้แบบนั้นนะคะ เขาก็ได้ย้าย ชีวิตเขาก็สิไข้ขึ้นสุขภาพร่างกายเขาก็ สามารถเดินเหินออกข้างนอกได้แล้วว่าซั่นว่านะคะก็สิเป็นน้ำยาหมอน้ำหยังน้ำมันล่ะค่ะเนาะก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะก็มีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังเท่านี้เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะปลอดโรคปลอดภัยนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบายค่ะ